จริงลูกนี้คำคาน หมูข้าวเหนียวจุกจริง เฮ้ย มีเด็กปักตรงนี้สอง โอ้นางแท้ด้วยแบบ เฮ้ย
โว้ย
ไม่อินเลยอ่ะ โฟกัสอะไรเนี่ย
ไม่รู้จักด้วย
แข่งกัน
ไอ้นี่ของแท้ของปลอมอยู่
เฮ้ย มาแล้ว2-1พี่เบจับแล้วอ้อ
โอ้ย
ระวังครับหมวกเหล็กแข่งกัน บางลูกไม่มี อันนี้ใครนำเนี่ย
บี
แมทชิงนะแมทชิงอุ้ยระวังระวังฮะ ยิง ระวังกันด้วยโอ้ แมทชิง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 
อันนี้เราสนใจ
ไปครับพี่
อุ้ยสวย
โอ้ย
โอ้ยเฮียปัดยา โอ้ยสัตว์เลย โอ้ยเวแกล้งเจ็บอ่ะโอ้
ชิปอีกแล้ว
พี่ชัย เดือดแล้ว เดือดแล้ว
มีเวลาครับพี่ มีเวลาครับมีเวลา PR อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ รออึ๊บยังไง ยิง พี่ไป
ตายพี่ไปกูตาย พี่ไปกูตาย
เลิกปิดทีม ไม่เป็นไรฮะของใหม่เดี๋ยวไปซ้อม เอา มีพี่เหี่ยวสายสุด มาผ่านมาเชื่อมพี่เบนซ์อุ้ยสวยฮะ
โอ้สวย
เสาสองมีพี่เหี่ยว ยิงลูกโอ
โอ้ย เชี่ยแต่ละลูก
้ แต่ละลูกรอบชิงสวยๆทั้งนั้นนะ เมื่อกี้กล้องจับไม่ทันโทษทีฮะอ๋อทัน
โอ้
บอลแล้วลองชิป บอลโยนไม่ดีฮะระวังกันด้วย นี่เคลียร์มาก่อนเอา
โอ้ย
โอ้โหสวยสวยสัตว์
แล้วตามไป ตั้งสวยๆพี่สันจับแล้ว
สวยสัตว์ เยี่ยมเลย
บอลโต้บอลโต้
เอาอีกเอาอีก
น่าดักไว้ได้แล้ว พี่สันมอง
เฮ้ยเฮ้ย
แทงเฮ้ย
สุดยอด
สวยพี่เบน
เออ
พี่โดอ๋อไม่ใช่พี่
ยิง
โอ้โห
ยังพี่ไปลูกพี่ไป
ยิงยิง
บล็อกพี่บล็อก
พี่ไฝกูไม่รอดวะเนี่ย
ยังพี่ไฟลูกพี่ไฟ โอเคแล้วสวนกลับสวย
พี่ไฝเละ
ไฟเหลือแมตช์สัตว์
เก็บไปเล่นรอบชิงก่อนพี่ไฟบอก ฮึบ แล้วม้วนได้ม้วนได้แล้วยิงเข้าเฮ้ยบอลฉลับ สกอร์ 4-1 ครับ หลังเข้า สวยฮะ
สวย เออ
ขาแหวกขึ้นไปแล้ว
เออ
ตรงนี้มาแล้ว ไม่เหี่ยวระวังกันด้วยยิงเรียบ
โอ้โห
ทำกันเท่าไหร่โอ้สวย
เฮ้ย สวย
ออกมาที่พี่เวเถินให้พี่เวแล้ว ให้พี่โดฮึบเอาจับบอลได้แล้วเก็บออกจากเกมออกเกมเอ้ย
เชียร์สวยตุ้ง
เอาแล้วโล่งๆสองคนยิงเอ้ย
ปล่อยพี่ อ่า
โอ้ เฮียเกม แล้วก็หมดเวลา โอ้สมศักดิ์ศรีคู่ชิงยูโรป้า
มันจริงนี่
ต่อไปเป็นคู่ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
5 ทุ่มครึ่งพี่ ใกล้แล้วครับในอีกแมตช์สุดท้าย
แมตช์สุดท้าย